โทรศัพท์มาแป๊บหนึ่งเด้อจ้า ฮัลโหล
ค่าเลขว่าติ โอ้ย บ่จ้าจ้า มื้ออื่นก่อนเด้อ มื้อนี้มันวันหยุด มื้อนี้วัน bank holiday เขาจ้า เอาบ่แม่นงวดซ้อนงวดบ่ อ๋อ จ้าจ้าจ้า
โอ้ย ซื้อเลขก็บ่ถืกพี่น้องเอ้ย ซื้อ 83 38 มันไปออก 18 กับ 72 จ้าพี่น้อง
เศร้าใจหลาย การพนันเป็นสิ่งบ่ดีเด้อจ้า คันเซาเล่นได้ก็เซาเล่นโลดเด้อจ้า แต่ว่าคันเซาเล่นบ่ได้ก็เล่นต่อไปเนาะ <laughs> ข้อยก็สิเซาเล่นก่อน เซาเล่นจัก 15 มื้อเนาะจ้า เดี๋ยวอีก 15 มื้อค่อยว่ากันใหม่เนาะ
สวัสดีจ้า พบกับช่อง Mornsri Channel เด้อจ้า เห็นหมู่เขาบอกว่าคัดดอกไม้ก็คือทรงผู้งามแท้ว่าซั่น ก็เลยเอามาคัดอีกเนาะจ้า มื้อนี้หมอนศรีเฮ็ดยำขนมจีนกินเด้อจ้า ทั้งฝั่งไทย ฝั่งลาว ฝั่งยุโรปเด้อจ้า แล้วก็มาดามทั้งหลาย สู่คู่สู่คนเนาะจ้า มากินยำขนมจีนนำหมอนเด้อจ้า กินให้มันส่วงก่อนนะ มื้อนั้นไปเลาะมา วินหัวตึบๆอยู่ มันข้อยสิใช้มือหรือใช้ส้อมก่อ ข้อยคือบ่ถนัดแท้ ใช้ส้อมก็บ่ถนัด ใช้มือก็บ่ถนัด เมื่อคืนนี่พี่น้อง ข้อยตอบคอมเมนต์กับเช็คยูทูบ ข้อยปวดตาหลาย ข้อยเลยได้ใส่แว่นดำจั่งซี้ล่ะ ข้อยเลยได้ใส่แว่นดำจั่งซี้ เช็คยูทูบข้อย แฟนข้อยละเข้ามาเห็น เอ้า เธอเป็นบ้าแล้วบ่ ว่าซั่น เธอก็ใส่แว่นตาดำ เล่นโทรศัพท์ ว่าซั่น ปวดตาหลาย ก็เลยได้ใส่แว่นดำจั่งซี้ เช็คยูทูบเมื่อคืนเนี่ยนะ ยำขนมจีนใส่ปลาทูหอมหอม ทั้งมือทั้งส้อม ทั้งสองอย่าง แซ่บแซ่บ มื้อนี้อยู่นี่มันเป็นวันหยุดเนาะจ้ะเป็นวัน bank holiday หมอนนะมากินอันผักสะระแหน่แม่จ้ะมันหอมดีอะ มากินผักสะระแหน่ผักหอมป้อม มื้อนี้อากาศหนาวหนาวจ้ะฝนตกมื้อนี้เนาะ ปลาทู เส้นระเบิดละพี่น้อง <coughs> ยังจะตอนหอมกับปลาทู เผ็ด อร่อยมาก แซ่บ ถ้ายำขนมจีนต้องใส่ปลาทูด้วยจ้ะ ว่ามันหอม ปลาทูมันหอม มีแต่หอมหัวแดง เส้นขนมจีนหมดละ โอ้ อิ่ม แซ่บมากจ้ะพี่น้อง มื้อนี้หมอนก็สิขอจบคลิปแค่นี้เด้อจ้ะ ถ้าผู้ใดมักก็กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดคอมเมนต์ แล้วก็อย่าลืมนะจ้ะ ที่สำคัญกดซับสไครบ์ให้หมอนแหน่เด้อจ้ะ มื้อนี้ขอจบคลิปแค่นี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย